สวัสดีจ้า สวัสดียามมื้อแลงเด้อ มื้อนี้ข้อยสิพาพุทธซุมเจ้ามาอุ่นข้าวนะคะ เริ่มจากคันเราบ่ได้มาข้าวนะคะเราอุ่นแต่ข้าวเหนียวเราบ่ต้องใส่น้ำในหม้อนึ่งหลายเด้อพี่น้อง ใส่แค่ประมาณนี้เอานะจ๊ะ คันสมมุติว่าเราสินึ่งข้าวนะคะเราก็แบบนึ่งข้าวแช่เนาะเราก็ใส่หลายขึ้นมาจักหน่อย เพราะว่ามันจะใช้เวลาโดนนะคะ อันนี้มันใช้เวลาแป๊บเดียวเราใส่น้ำนิดเดียวนะคะ อันดับแรกใส่แล้วเนาะ อันดับต่อมาหวดนะคะ ต้องเอาไปล้างก่อนนะคะ ราดน้ำให้ชุ่มนะ เพราะว่าบ่ซั้นข้าวเหนียว มันสิติดหวดจ้านี่ ใส่ลงไปเลย จากนั้นกระติบข้าวนะคะ จกเลยจ้า จกแล้วก็ใส่ลงไปเลยนะคะเฮ็ดเป็นตอนน้อยๆก็ได้เด้อแบบนี้เด้อคำน้อยๆนะคะ เป็นคำน้อยๆบ่แม่นคำน้อยๆก้อนน้อยๆนะคะ เพื่อให้แบบเอ่อความร้อนไอน้ำที่มันอั่นเดือด มันทะลุผ่านอย่างรวดเร็วนะคันเราเทลงไปทั้งก้อน มันก็สิเป็นก้อนใหญ่ๆเนาะไอน้ำมันบ่ผ่านมันก็สิสุกแต่ขอบๆเนาะ แบบนี้จะเฮ็ดให้อั่นไอน้ำไปถึงข้าวอย่างทั่วถึงนะคะ นี่ละวิธีอุ่นข้าวอุ่นข้าวเหนียวแบบคนอีสานก็แบบนี้ล่ะจ้า อย่าลืมไปเฮ็ดเด้อจ้าน้องๆ